ธรรมจัดสรรกับงานถวายเทียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มต้นที่อาสมฤาษีเณรปู่ฤาษีพรหมเมธ ที่นี่นะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กราบไหว้บูชา ที่แรกจุดแรกเลยที่เราจะไปก็คือปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ ซึ่งมีความสูง สามสิบสี่ เมตร อยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วเราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีมากมายอยู่ในนี้กันเลยค่ะ กุมารทองเจ้าสัวเฮงที่นี่นะคะขอโชค คนส่วนใหญ่มาขอโชคกันที่นี่ถูกเลขกันมากมายเลย ภายในจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายแล้วก็มีความร่มรื่นด้วยนะคะ ให้ชื่นชมบรรยากาศ จุดต่อไปจะเป็นลานประกาศอิสรภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งลานที่นี่นะคะจะประดิษฐานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ มีความสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร สวยงามมากเป็นโลหะสำริดนอกนะคะ สามองค์ ซึ่งมีสามอริยบทด้วยกัน แล้วภายในก็จะมีทองสำริดต่างๆมากมายให้ทุกท่านได้สามารถเลือกซื้อและมียันต่างๆนะคะ ข้างในสวยมาก อยากให้ได้เข้ามาชมกัน แล้วก็ที่สำคัญคือขอโชคจากน้องไข่ทองค่ะนะคะ จุดต่อไปอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดที่มีความสูง ห้าสิบเอ็ด เมตรนะคะ ให้เราเลือกซื้อของสินค้ามากมายเลยค่ะ จากจังหวัดอยุธยาไม่ว่าจะเป็นโดนัทนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมต่างๆนะคะ ของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดอยุธยา สายไหมก็มีนะคะ เลือกซื้อกันเลย ที่นี่รับรองว่าถูกใจนะคะ องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ที่มีเนื้อที่ถึง สองร้อย ไร่ ต่อจากนั้นเราจะไปที่วัดกลางนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วัดที่นี่นะคะจะโดดเด่นนะคะทางเรื่องของพระพุทธรูปนะคะ ปางถวายพระเพลิง ซึ่งพระพุทธเจ้านะคะปลายเท้ายื่นออกมานอกโลงและมีพระมหากัสสปะยืนอยู่ถวายบังคมอยู่ปลายพระบาทนะคะ เราจะมากราบสักการะบูชาปางถวายพระเพลิงที่นี่นะคะ สวยงามมาก มีไม่กี่แห่งในประเทศไทย ซึ่งที่นี่ถือว่าสมบูรณ์มากและเก่าแก่ถึง สองร้อย ปี เราจะถวายเทียนพรรษาที่วัดนี้นะคะ เชิญร่วมบริจาคเงินแล้วก็ทำนุบำรุงได้ เพราะว่าวัดนี้คนน้อยมาก และเราจะไปที่ปราสาทนครหลวงที่นี่เก่าแก่มากนะคะ เป็นปราสาทหินสไตล์ขอมของกษัตริย์ในสมัยอยุธยา และสร้างในปี ส องหนึ่งเจ็ดสี่ สมัยพระเจ้าปราสาททอง ทางขึ้นค่อนข้างชันนะคะ ค่อยๆเดิน แล้วเราจะพบกับพระพิฆเนศนะคะ ปางนั่งบนหัวกะโหลก ซึ่งมีหนึ่งเดียวใน ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ข้างในจะมีบรรจุพระพุทธรูปมากมาย เก่าแก่มากค่ะที่วัดนี้สวยงาม เรียนเชิญกันทุกคนมานะคะ ติดต่อได้ที่เจฮุงและเจเน็กนะคะ ตอนนี้รับจำนวนจำกัดค่ะ ธรรมจัดสรร